สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ช่องสำเร็จพารวยนำเสนอ ลาวพัฒนานะครับ ก่อนอื่นดูคำเตือนก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดู <coughs> ลาวพัฒนา คำเตือนทางช่องจัดทำขึ้น มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่มีเจตนาที่จะชักชวนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้ดุลพินิจของท่าน ของตัวท่านเองนะครับ จากเซียนอุดร ดูคำเตือนเสร็จแล้วไปดู บางท่านอาจจะดูคำเตือนไม่ทันนะครับ เอาไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลย ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าทับสามทับหกเจ็ด บนล่างวิ่งลูด หนึ่งและหกนะครับ ถ้าหนึ่งมาหนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ถ้าหกมาหกสอง หกสาม หกสี่ ส่วนสามตัว ส่วนสามตัวจะมีสิบสองชุดนะครับ สามตัวตรงนะครับ สามตัวตรงจะมีอยู่สิบสองชุด ทั้งนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านใช้ดุลพินิจของตัวท่านเองนะครับ ก่อนนำไปใช้ เลขมีเข้ามีหลุดนะครับ วันนี้ลองดูครับ วันนี้ลองดู พรุ่งนี้ลงรัฐบาลครับ พรุ่งนี้ลงรัฐบาล วันนี้เอาลาวไปก่อนครับ วันนี้เอาลาวไปก่อน วันนี้เอาลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป <coughs> คลิปต่อไปจะเป็นคลิปรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ สองทุ่มครึ่งก็รู้ผลแล้วครับ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ ท่านใดที่ที่ชื่นชอบลาวพัฒนาก็จัดไปครับ ตามกำลังทรัพย์ของท่าน ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่า หวยมันจะออกตัวไหนนะครับลาวพัฒนามันจะออกตัวไหนนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ เราคำนวณสูตรขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่การันตีว่ามันจะ <coughs> เข้าตลอดไปนะครับไม่การันตี <coughs> เลขมีเข้ามีหลุด ถ้าเข้าเราก็บอกว่าเข้าถ้าหลุดเราก็บอกว่าหลุดนะครับ ท่านที่ชื่นชอบเท่านั้นนะครับ ท่านที่ชื่นชอบเท่านั้นท่าน ใดไม่ชอบท่านใดขัดก็ผ่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผู้จัดทำนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดี มันหมานเฮงๆรวยๆตลอดไปครับ